เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเซตนี้เนาะนี่ครับพี่เนทได้มาแล้วนะครับผมทุกคน สวัสดีครับลุงเนส เอฟ เอฟ นะครับผมก็วันนี้นะครับเราอยู่กันที่เกม Garena FreeFire Max อย่างเช่นเคยเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับผมเวลา เก้าโมงเช้านะครับมีกิจกรรมเข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะไปดูว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรนั้นนะครับผมก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามกดแชร์คลิปนี้ให้ลุงเนสด้วยนะครับผมทุกคนครับ ก็ในส่วนของกิจกรรมที่เข้ามาใหม่เช้านี้นะครับผมก็คือนี่เลยครับผมชุด Wonder Street Land หรือเปล่า หรือว่าแฟชั่นอ่า Red Vermilion is back นะครับผมก็คือเป็นการกลับมาของชุดอ่าเจ้าตัวอ่า Red Vermilion นั่นเองนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมเราสามารถนะครับนี่ฮะสุ่มลดราคาได้สูงสุดถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมและก็ระยะเวลาของกิจกรรมนี้นะครับผมจะอยู่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมจนไปถึงวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะครับผมนี่ฮะเริ่ม เก้าโมงเช้าของวันที่ ยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้นะผมพี่เนสจะลองมาสุ่มนะฮะให้น้องๆได้ดูด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์นะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมแชร์ให้ลุงเนสด้วยนะครับผมทุกคนครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับผมวันนี้พี่เนสมีเว็บสุ่มเพชรมาแนะนำนะครับผมก็คือเว็บ Banana เอฟ เอฟ นั่นเองนะครับผมส่วนวิธีการสมัครแล้วก็การเติมเครดิตนะครับผมพวกเราก็น่าจะเป็นกันอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ส่วนการสุ่มนะครับผมพวกเราสามารถเลือกไปที่บุฟเฟ่เพชรฟรีไฟตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ะกดเข้าไปปุ๊บแล้วก็มันจะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับอ่ะลองสุ่มดูเลยกันนะครับครั้งแรกเนาะ ครั้งแรกไม่มาว่ะทุกคนครั้งที่สองเลยนะครับต่อกันเลยนะฮะ ปุ๊บ ลองดูซิว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมสำหรับ เพชรของพี่ ไม่มาว่ะทุกคน อ่ะครั้งที่สามนะครับผมสุดท้ายแล้วลองหมุนดูเลยแล้วกันนะครับ ดูซิว่าจะได้อะไรนะครับเฮ้ย เอ้าเอ้าเฮ้ยทุกคน สามพันหกร้อยเก้าสิบแปด เพชรว่ะก็สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากจะลองสุ่มนะครับผมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วก็ตรงคอมเมนต์เหมือนเดิมเลยนะครับผมแล้วก็ไปชมคลิปกันต่อเลย ก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมใครที่กดเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะให้เรานะครับผมอ่ากดหมุนเพื่อรับสิทธิลดราคาก่อนนะครับผมสามารถลดราคาได้สองครั้งด้วยนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวพี่จะลองหมุนดูแล้วกันนะครับผมว่าจะได้กี่เปอร์เซ็นต์อ่ะลองดูนะครับผมมา ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มาทุกคน อ๋อนี่ไงทุกคนมันเหมือนกิจกรรมอะไรนะสักอย่างหนึ่งที่ที่เคยเข้ามาเมื่อวันก่อนพี่เนทจำไม่ได้ละโอเค ก็สำหรับกิจกรรมนี้จะมีทั้งชุดผู้หญิงและชุดผู้ชายนะครับผมแล้วก็ในส่วนของชุดผู้ชายเนี่ยพี่เนทยังไม่มีเลยนะครับผมสำหรับชุดนี้คืออ่า ไอ ดี หลักมีแต่ว่า ไอ ดี นี้ยังไม่มีนะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้พี่เนทจะลองมาสุ่มให้พวกเราได้ดูด้วยนะครับผมของรางวัลนะครับผมหรือว่าไอเทมในกิจกรรมนี้ก็จะมีชุดผู้หญิงนะครับผมมีกล่องสุ่มปืนนะครับผม เอ เค เอ็ม พี สี่สิบ มีร่มมีบอร์ดมีกระเป๋ามีหมวกเฮ้ยมีหมวกฟางด้วยเพิ่งเห็นนะเนี่ยทุกคนโอเคเดี๋ยวเราลองหมุนดูเลยแล้วกันนะครับผมมา แปดครั้งการันตีรางวัลใหญ่ทุกคนไม่ไม่ถึงหรอกพี่ว่าพี่ไม่ถึงหรอกเออพี่ไม่ถึงจริงคอยดูอ่ะคอยดูดิไม่เชื่อพี่ไม่ถึง อ่ะบอร์ดมา พี่ไม่ถึงหรอกแปดครั้งอ่ะจริง <laughs> ไปสามแล้วนะเนี่ยโอเคนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์กันหน่อยนะครับผมนะขอกำลังใจกันนิดนึงนะฮะเมื่อกี้พี่เนทมีเพชรอยู่เท่าไหร่วะไม่แน่ใจแล้วจำไม่ได้วะเออเอานะครับผมครั้งที่เท่าไหร่แล้วครั้งที่สี่นะครับร้อยเก้าสิบเก้าเพชรครับทุกคนเออได้ล่มมาชูชีพแต่จริงๆแล้วคือพี่เนท แต่จริงๆก็พี่เนทก็กะจะเหมาอยู่แล้วนะครับสำหรับ กิจกรรมนี้นะฮะเพราะว่าชุดผู้หญิงก็พี่เนทไม่ค่อยเล่นตัวผู้หญิงอะไรนะครับได้ชุดผู้หญิงมาก็โอเค เฮ้ยหมวกฟางทุกคน เอาว่ะหมวกฟางทุกคนหมวกฟางเอาว่ะโอเค ครั้งที่เท่าไหร่แล้ว ครั้งนี้ถ้าเกิดเราเราเสี่ยงรถไปเนี่ยมันจะมันจะออกชุดอะไรวะทุกคน มันจะได้ไหมวะมันมีกระเป๋าเหลืออยู่อันนึงอ่ะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่ามันมันออกกระเป๋าก่อนแล้วมันเหลือหมวกฟางก็จะดีกว่าเนี่ยมันทำให้พี่ลังเลเลยครับเนี่ยใครน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้ไลค์ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมนะ เอาอะไรดีวะทุกคนนะครับ แล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนที่สุ่มแล้วเนี่ยใครใช้เพชรไปเท่าไหร่ออกยากออกง่ายยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผมโอเค ลดเลยดีไหมวะ อ่ะหมุนก่อนเลยแล้วกันมาพี่ว่ามันมันต้องนั่นไงกูว่าแล้ว เนี่ยลดนะครับผมรอบนี้ลดลดเลยลดราคาเลยจาก หนึ่งพันเก้าสิบเก้า นะครับผมทุกคนครับเหลือ จึกนะครับผมนี่ฮะเหลือหนึ่งร้อยห้าร้อยห้าเพชรนะครับผมโอเค อ่ะสุ่มเลยชุดผู้หญิงแน่กูว่านั่นไงกูว่าแล้ว โอเคนะครับผม ชุดที่สองครับ พี่เนท เอาชุดอะไรก็ได้นะครับผมพี่เนทไม่ไม่เกี่ยงนะฮะคือชุดผู้หญิงพี่เนทก็ไม่ค่อยมีนะครับแล้วก็ในส่วนของครั้งสุดท้ายเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า อ่าเรากด นี่ครับใช้ส่วนลดไป ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือ หกร้อยแปดสิบเก้า เพชรนะครับโอเคเอาเลยแล้วกันนะครับเรียบร้อยฮะ ได้มาแล้วครับผมสำหรับเซต Red Vermilion นะครับผมนี่ครับสุดยอดไปเลยโอเคเดี๋ยวเราออกไปดูกันที่หน้าล็อบบี้กันเลยดีกว่าว่าชุดนี้มันจะสวยงามสักขนาดไหนนะครับผมหมวกนี่คล้ายๆหมวก F เลยนะแต่ว่ามันก็ หมวก F สู้หมวก F ไม่ได้โอเคไป โอเคมาทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าล็อบบี้แล้วนะครับผมนี่ครับมันยังไงก็สู้หมวก F ไม่ได้หมวก F มันก็สวยกันสวยดีอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ อะไรวะเนี่ย อ่า นี่ชุดผู้หญิงพี่ได้ไม่มีนะครับ ชุดนี้ หัวสวยดีนะพี่พี่ชอบแล้วก็ข้างหลังก็โคตรเท่อะทุกคน โอเค ขอเปิดเซตนี้เลยแล้วกันนะครับผมเซต Red Vermilion ครับผมนี่ฮะ ได้มาแล้วครับทุกคน อืม เรียบร้อยไปที่แฟชั่นเลยนี่ครับ ก็ทรงก็ไม่เหมือนหมวก F สักเท่าไหร่นะครับผม อ่ะ ลองใส่เต็มชุดดูนะครับ ก็จะ ประมาณ
Time to slice and dice.
ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะนี่ครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับผมคงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็ขอไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมขอบคุณน้องๆที่รับชมมาตั้งแต่ต้นจนจบด้วยนะครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามทุกการกดกระดิ่งด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้
Time to slice and dice.
ไปก่อนนะครับ